วิชาการเป็นเลิศ ประเสริฐคุณธรรม นำชุมชนพัฒนา มหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคาม เป็นสถาบันอุดมศึกษาที่มีคุณภาพ มาตรฐานการผลิตบัณฑิตที่มีความรู้ คู่คุณธรรม นำชุมชนพัฒนาให้เข้มแข็งอย่างยั่งยืน มีคณะที่เปิดสอนทั้งหมด 9 คณะ ได้แก่ คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี คณะครุศาสตร์ คณะวิทยาการจัดการ คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ คณะเทคโนโลยีการเกษตร คณะเทคโนโลยีสารสนเทศ คณะรัฐศาสตร์และรัฐประศาสนศาสตร์ คณะนิติศาสตร์ และคณะวิศวกรรมศาสตร์ ภาษาดี ศิลปวัฒนธรรมเด่น เน้นคุณธรรม นำท้องถิ่นพัฒนา ก้าวทันเทคโนโลยี คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ เปิดสอนในระดับปริญญาตรี มีทั้งหมด 14 หลักสูตร ซึ่งหลักสูตรสาขาวิชาภาษาไทย เป็นหนึ่งใน 14 หลักสูตร ของทางคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ การเรียนภาษาไทยไม่ใช่เรื่องคร่ำครึ ไม่ใช่เรื่องราวที่ล้าสมัย แต่เป็นเรื่องที่บูรณาการกับสภาพสังคมในปัจจุบัน ที่ใช้ภาษาเป็นส่วนสำคัญ ด้วยหลักสูตรสาขาวิชาภาษาไทย มีชื่อหลักสูตรว่า ศิลปศาสตร์บัณฑิต สาขาวิชาภาษาไทย มีจำนวนหน่วยกิตที่ต้องเรียนตลอดหลักสูตรไม่น้อยกว่า 129 หน่วยกิต โดยรูปแบบของหลักสูตรนั้น เป็นหลักสูตรระดับปริญญาตรี หลักสูตร 4 ปี ประเภทของหลักสูตร เป็นหลักสูตรปริญญาตรีทางวิชาการ ส่วนการรับเข้าศึกษานั้น ทางหลักสูตรของเรารับนักศึกษาชาวไทยและนักศึกษาชาวต่างประเทศที่มีทักษะการใช้ภาษาไทยได้ดี สาขาวิชาภาษาไทยของเรา มีคณาจารย์ประจำหลักสูตรทั้งหมด 10 ท่าน ได้แก่ ท่านที่ 1 อาจารย์ดร.สุมาลี พลขุนทรัพย์ ประธานหลักสูตรสาขาวิชาภาษาไทย ท่านที่ 2 รองศาสตราจารย์ดร.เชษฐา จักรชัย ท่านที่ 3 รองศาสตราจารย์กฤษดา ศรีธรรมา ท่านที่ 4 อาจารย์วินัยแสงกล้า ท่านที่ 5 อาจารย์จำรัส สุขแปร ท่านที่ 6 อาจารย์ศศิธรอ่อนเหลา ท่านที่ 7 อาจารย์สุดารัตน์มาศวรรณา ท่านที่ 8 อาจารย์ธนพลเอกพจน์ ท่านที่ 9 อาจารย์อัษฎาวุธ ไสยรส และท่านที่ 10 อาจารย์ดร.กฤษ โสดาลี หลักสูตรสาขาวิชาภาษาไทยของเรา มีสถานที่จัดการเรียนการสอนที่ตึก 36 อาคารศูนย์การเรียนรู้ภูมิปัญญาท้องถิ่น คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคาม มีสภาพแวดล้อมที่ร่มรื่น และมีสิ่งอำนวยความสะดวกอย่างครบครัน อีกทั้งยังมีห้องสมุดเพียรระลอกแก้ว ที่ถือเป็นแหล่งรวมความรู้ และมุมพักผ่อนของบรรดานักศึกษาหลักสูตรสาขาวิชาภาษาไทย ทางหลักสูตรสาขาวิชาภาษาไทยของเรา มุ่งผลิตบัณฑิตให้มีความรู้ และทักษะทางภาษาและวรรณกรรมไทย สามารถอนุรักษ์ สืบทอด สร้างสรรค์และประยุกต์ใช้ ในการประกอบอาชีพ ตระหนักในคุณค่าของภูมิปัญญาไทย และภูมิปัญญาท้องถิ่นอย่างมีคุณธรรมจริยธรรม และเท่าทันสังคม ด้วยหลักสูตรสาขาวิชาภาษาไทย เป็นสาขาวิชาด้านมนุษยศาสตร์ที่มีความสำคัญ โดยเป็นศาสตร์ที่ทำให้ผู้เรียนเกิดความรู้ ความเข้าใจในทักษะภาษาไทยทุกด้าน ไม่ว่าจะเป็นการฟัง พูด อ่าน และเขียน ทั้งยังปลูกฝังให้ผู้เรียนรักภาษาและวัฒนธรรมไทย จนรวมไปถึงท้องถิ่น ซึ่งขอบเขตขององค์ความรู้ของสาขาวิชานั้น มีความครอบคลุมทั้งหลักภาษาไทย ภาษาศาสตร์ ภาษาสื่อสารมวลชน หลักการใช้ภาษา วรรณคดี วรรณกรรม คติชนวิทยา ภาษาและอักษรโบราณ ที่มีความสัมพันธ์กับสังคมและวัฒนธรรมไทย และท้องถิ่น โดยบัณฑิตในสาขาวิชาภาษาไทย สามารถนำความรู้ไปบูรณาการกับศาสตร์อื่น ๆ ที่เกี่ยวข้องได้อย่างเหมาะสม ตลอดจนสามารถปฏิบัติงานที่เน้นการใช้ทักษะการสื่อสารอย่างมีประสิทธิภาพ ในหน่วยงานทั้งภาครัฐและเอกชน ทางหลักสูตรสาขาวิชาภาษาไทย มีวัตถุประสงค์ของหลักสูตร เพื่อผลิตบัณฑิตสาขาวิชาภาษาไทย ให้มีคุณลักษณะดังนี้ 1. มีความรู้และทักษะทางภาษาไทย วรรณกรรมไทย วรรณกรรมท้องถิ่น คติชนวิทยา ภาษาและอักษรโบราณ 2. สามารถประยุกต์องค์ความรู้ด้านภาษาไทย ไปใช้กับการประกอบอาชีพ และพัฒนาการเรียนรู้ได้อย่างมีประสิทธิภาพ 3. ตระหนักในคุณค่าของภาษาและวรรณกรรมไทย ภูมิปัญญาไทย รวมถึงภาษาและอักษรโบราณ โดยอนุรักษ์ สืบทอด สร้างสรรค์อย่างมีคุณธรรมจริยธรรม และเท่าทันสังคม 4. สามารถสื่อสารกับกลุ่มคนที่มีความหลากหลายทางวัฒนธรรม โดยใช้สื่อที่เหมาะสมได้อย่างมีประสิทธิภาพ ตลอดจนการจัดกิจกรรมต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมภายในสาขา ในการจัดกิจกรรมร่วมกับชุมชน เช่น กิจกรรมภายในสาขามีการจัดกิจกรรมสานสัมพันธ์พี่น้องเอกไทย ภายในกิจกรรมจะมีพิธีบายศรีสู่ขวัญน้องใหม่ พร้อมกับพิธีไหว้ครูประจำปีของทางหลักสูตรสาขาวิชาภาษาไทย และกิจกรรมภายนอกที่จัดกิจกรรมร่วมกับชุมชน ได้แก่ กิจกรรมค่ายอาสาพัฒนาชุมชน ทางหลักสูตรสาขาวิชาภาษาไทยของเรานั้น ได้จัดกิจกรรมค่ายอาสาเป็นประจำอยู่ทุกปี โดยจะลงพื้นที่พัฒนาชุมชนร่วมกับบูรณาการการจัดการเรียนรู้ในรายวิชาของหลักสูตร ไม่ว่าจะเป็นการลงพื้นที่เก็บข้อมูลภาคสนาม ในรายวิชาวรรณกรรมท้องถิ่น รายวิชาคติชนวิทยา และรายวิชาอื่นที่เกี่ยวข้อง นักศึกษาได้ลงพื้นที่พัฒนาชุมชนร่วมกับผู้คนในชุมชน โดยกิจกรรมนี้เต็มไปด้วยความอบอุ่น เสียงหัวเราะ และรอยยิ้มของคนในชุมชน และตัวนักศึกษาเอง อีกทั้งยังได้ประสบการณ์ในการลงพื้นที่เก็บข้อมูลภาคสนาม นอกจากกิจกรรมค่ายอาสาแล้ว ยังมีอีกกิจกรรมหนึ่งคือ กิจกรรมการประกวดขับร้องสรภัญญะของนักศึกษาสาขาวิชาภาษาไทย ซึ่งเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่โดดเด่นของนักศึกษาสาขาวิชาภาษาไทย ศรัทธาในผองชน ดำรงตนในความดี สมานฉันท์สามัคคี รู้หน้าที่ รู้รักไทย